มึงจักรวาลอีกทีนะมึงโดนจักรยานอากาศกูแน่
เฮ้ย นี่กะเอาถึงตายเลยไงเนี่ย
เสกเลยไวๆ
พอจำได้แล้วแต่ยังจำไม่ได้ 100%
ข้าไม่รู้จักเจ้าอ่ะ
ข้าก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะแต่ว่าแก้มหน้าหอมมากเลยอะ
นั่นน่ะ
ว่าอีเหนาจะเอาไม่ค่อยอยู่แล้วเนี่ย
เนียนนี่เหนาไอเนียนนี่
เนียน
ไอเทวดา
ไอเนียน
เขาเรียกกูว่าอะไรเนี่ย
โอ้โห ไม่ต้องไปเคารพมันหรอกเรียกมาเถอะ
ยึดสาบให้เป็นกบเลย
ไอเทวดา
เอาเรียกกูเป็นเพื่อนเลยไงเนี่ย
รีบเสกสักทีเถอะ
รีบเสกใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว วันนี้
อ๋อ
ข้าจะทำตามสิ่งที่พี่บอก
โอ้ยลิ้นพันไปหมดแล้ว
อ๋อ ไม่ใช่ วันนี้เขาต้องหอมตุนไว้ไงตั้งแต่ออกมายังไม่หอมเลยพรุ่งนี้หยุด2 วัน
วันนี้ข้าจะพาเจ้า ทำตามสิ่งที่ท่านพี่เจ้าบอกคือมาหอมเจ้าต่อหน้ารูปปั้นอสัญญแนหวา ข้าขออนุญาตนะ
เฮ้ย จะหอมเลยเหรอ
ขอให้เจ้ารื้อฟื้นคืนความทรงจำ รักกันตลอดไป
เฮ้ย
เฮ้ยปวดหัวเอายาพาราป่ะ
บุษบา บุษบา
จำได้ยัง
บุษบา
อีเหนา
นั่นไง
บุษบา
อีเหนา จริงด้วย ข้าได้เจอเจ้าแล้ว
ข้าจำได้แล้ว
จำได้เหมือนกัน
ไม่น่าเชื่อเลย
ไม่น่าเชื่อ
ที่ต้องวุ่นวายขนาดนี้
เพราะใครอ่ะ เพราะไอ้ห่านี่ไง
เอ้ยอย่ามาโทษฉันสิ
มึงสาบมั่วซั่ว
จำกันได้แล้วใช่ไหม
ท่านเป็นใครอะครับ
ข้าคือองค์อสัญญเดวาผู้ดูแลและปกปักรักษาณเมืองแห่งนี้ข้าเป็นคนหมายมั่นปั้นมือให้เจ้ารักกันแต่งงานกันเลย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 
เทวดา
เทวดาท่าจะบอง เคยดูอ่ะ
ไปดู
เทวดาท่าจะบอง
อยากให้แต่งงานกันกูผิดเนี่ย
เอางี้ตอนนี้ให้เขาสองคนคุยกัน
ไหนๆเจ้าก็ใส่สีชมพูคู่กันแล้วเอาแต่งกันเลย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 
แล้ว
เทวดา
นี่มึงถีบเทวดาอีกแล้วนะ
มึงทำตัวให้มันเหมือนเทวดาหน่อยดิ
เดี๋ยวแต่งแน่แต่ว่ายืมสัก500,000ได้ไหม
ไอ้เติ้ลมีหมด
ใครอะไร
ลุกลิกลุกลิกเลย
ใครเนี่ย จำชื่อไม่ได้เลย
ไอ้บ้าเอ่ยทีเอ่ย500,000
พระองค์ท่านคุยกันไปได้ไหมคะเดี๋ยวก็มึงจักรวาลอีกทีนะมึงโดนจักรยานอากาศกูแน่
เฮ้ย นี่กะเอาถึงตายเลยไงเนี่ย
เสกเลยไวๆ
พอจำได้แล้วแต่ยังจำไม่ได้ 100%
ข้าไม่รู้จักเจ้าอ่ะ
ข้าก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะแต่ว่าแก้มหน้าหอมมากเลยอะ
นั่นน่ะ
ว่าอีเหนาจะเอาไม่ค่อยอยู่แล้วเนี่ย
เนียนนี่เหนาไอเนียนนี่
เนียน
ไอเทวดา
ไอเนียน
เขาเรียกกูว่าอะไรเนี่ย
โอ้โห ไม่ต้องไปเคารพมันหรอกเรียกมาเถอะ
ยึดสาบให้เป็นกบเลย
ไอเทวดา
เอาเรียกกูเป็นเพื่อนเลยไงเนี่ย
รีบเสกสักทีเถอะ
รีบเสกใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว วันนี้
อ๋อ
ข้าจะทำตามสิ่งที่ท่านพี่บอก
<laughs> อ๋อ
โอ้ยลิ้นพันไปหมดแล้ว
ไม่ใช่ วันนี้เขาต้องหอมตุนไว้ไง ตั้งแต่ออกมายังไม่หอมเลย พรุ่งนี้หยุด2 วัน
วันนี้ข้าจะพาเจ้าทำ